สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักนะคะ ของท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยแนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองค่ะสำหรับข้างหน้านี้นะคะ เป็นหินตามปีนักษัตริย์นะคะ เป็นหินที่ใช้ปรับดวงชะตานะคะสำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีค่ะนะคะ อาจารย์แพทย์มาแนะนำในเรื่องของหินประจำปีนักษัตริย์นะคะ เส้นนี้เป็นหินประจำปีนักษัตริย์นะคะ ของคนเกิดปีมะเสงและปีมะเมียค่ะนะคะ เป็นพลังงานของอาชาวปีมะเสงและปีมะเมียนะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะเป็นพลังงานของคนที่เกิดในปีวอกและปีละกาค่ะนะคะ เส้นนี้เป็นพลังงานของคนที่เกิดในปีฉลู ปีจอ ปีมะโรง และปีมะแมนั่นเองนะคะ หินทุกอันจะเป็นหินที่ร้อยตามพลังงานของธาตุในดวงชะตานะคะ เราแต่ง ตรงนี้จะเป็นพระพิฆเนศค่ะนะคะ เป็นจี้นะคะ จี้หิน จากทิเบตของพระพิฆเนศค่ะนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นของเอ่อคนเกิดปีชวดและก็ปีกุลค่ะนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นของคนที่เกิดในปีขานและก็ปีเถาะครบทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ พลังงานหินจะเป็นพลังงานที่ร้อยตามดวงชะตา เพื่อที่จะส่งเสริมพลังงานตามปีนักษัตริย์ของคนที่เกิดในแต่ละปีนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปในเพจของอาจารย์แพทย์ได้นะคะ ใช้ชื่อว่า Angel Stone หินพิทักษ์ดวงนั่นเองค่ะนะคะ เข้าไปดูในเพจของอาจารย์แพทย์ได้ทิ้ง description ไว้ ทิ้งรายละเอียดไว้ตรง description นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ เอาละค่ะ มาดูสิว่าเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะ ในช่วง เดือนมีนา ไม่ใช่สิ เดือนเมษา ของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไร เราเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองค่ะ ใบแรกออกมาเป็น Princess of Cups ค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ และ Three of Wands Ten of Pentacles The Emperor ค่ะ และ Devil พลังงานมันโชว์ออกมาว่านะคะ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมองหาลู่ทาง หรือมองหาอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ คุณจะมีความคิดในเรื่องของการอยากจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อความสวยความงามก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อ ข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคก็เป็นได้นะคะ คุณมีไอเดียหรือมีความคิดที่อยากจะลงทุนนะคะ ซึ่งก็จะมองหาเขาเรียกว่าคู่ค้าหรือมองหาพันธมิตร หรือมองหาคนที่จะมาร่วมมือกันในเรื่องของการลงทุน มันมีแนวโน้มเข้ามา คุณอาจจะได้ติดต่อเกี่ยวพันกับคนต่างชาติต่างภาษาด้วยก็เป็นได้ อันนี้เป็นพลังงานของคนชาวราศีมีนที่ มีอยู่ในความคิดอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนั่นเองนะคะ ในด้านของการเงินคุณค่อนข้างโดดเด่นไม่เบาเลยทีเดียว คุณมีเกณฑ์ที่จะรับเงินก้อน เมื่อคุณได้รับเงินก้อนปุ๊บคุณก็จะคิดต่อยอดอยากจะทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะทำให้การเงินมันงอกเงยยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นไอเดียที่เข้ามาในฝั่งของ คุณคุณชาวราศีมีน ทีนี้มาดูซิว่า พลังงานของคนรักคู่ครองของคุณเป็นเช่นไรนะคะ Queen of Swords King of King of Wands Ace of Pentacles Six of Swords และ Ace of Cups นะคะ พลังงานของเขาก็เป็นพลังงานที่ใกล้เคียงกับคุณนะ ไม่ได้ต่างจากคุณมาก เขาเป็นคนคิดฝันถึงในเรื่องของการงาน การทำอะไรที่ได้มาจากมันสมอง ได้มาจากทักษะความรู้ของตัวเขาเอง เขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณในทุกวิถีทางที่คุณคิดอยากจะทำ หรือจะลงมืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนรักและคู่ครองของคุณก็จะเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นที่พึ่งที่ดีให้กับคุณ บางทีเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่ออกไปดูงานหรือออกไป ดูอะไรใหม่ๆในที่ไกลๆเพื่อที่จะมา เอามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเอามาเป็นไอเดียอะไรบางอย่างให้กับคุณคุณชาวราศีมีนในพีเรียดนี้ก็ก็เป็นได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องราวของความรักถ้าถามว่าเป็นอย่างไรเหมือนช่วยกันทำมาหากินมากกว่าในพีเรียดเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะมีเรื่องราวหวานชื่นโรแมนติกด้วยกันนะคะ บางทีก็อาจจะแบบแยกทางกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง คุณก็ไปทำหน้าที่อย่างหนึ่งเขาก็ไปทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ล้วนแล้วแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นมีความเป็นปึกแผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอเดียของความคิดนะคะที่มีขึ้นในพีเรียดนี้ทั้งคุณแล้วก็ทั้งคู่ของคุณเนี่ยเป็นไปในด้านของการทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อทำให้ครอบครัวมีการ ต่อยอดในแง่ของหน้าที่การงานนะคะมันส่งผลดีในแง่ของความมั่นคง ในเรื่องของเศรษฐกิจของครอบครัวในอนาคตด้วย มาดูสิว่าแล้วพลังงาน ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร The Devil เข้ามานะคะ The Moon King of Pentacles Knight of Cups และ The Star ค่ะ พลังงานก็ไม่ได้แย่นะ มันอาจจะมีความวิตกกังวลอยู่ลึกๆก็ได้ เพราะว่าทั้งคุณและคู่ของคุณเนี่ยอาจจะคิดถึงในแง่ของการลงทุน ซึ่งมันเป็นการลงทุนก้อนใหญ่นะคะ เป็นการลงทุนที่อาจจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ แต่มันนำพาซึ่งความสุข และนำพาซึ่งความหวังที่มันประสบความสำเร็จในอนาคต เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องแลกกับการ ลงไปก่อน แล้วค่อยที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นกลับคืนมาทีหลังนะคะ ในช่วงพีเรียดนี้นะคะ คุณสองคนก็น่าจะไปโฟกัสช่วยกันทำมาหากินมากกว่า เพื่อทำให้ครอบครัวเติบโตเป็นปึกแผ่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วยกันทำมาหากิน แล้วช่วยกันมีไอเดียอย่างเงี้ย มันก็มีความใกล้ชิดจากการที่ทำมาหากินร่วมกันนั่นแหละนะคะ มีช่วงเวลาที่คุณจะได้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะ เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ไพ่หมายเลขสี่สิบแปด อ่า ไพ่หมายเลขยี่สิบเอ็ด และไพ่หมายเลขเจ็ดสิบสอง และไพ่ โอ้โห สุดท้ายเป็นไพ่หมายเลขเก้าสิบสอง นะคะ อ่า ไพ่มันบ่งชี้ว่านะคะ ในพีเรียดนี้มันก็จะมี เอ่อ เรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ บางเรื่องบางราวก็อาจจะถูกห้ามปรามจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะคะ บางเรื่องบางราวคุณก็อาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายออกหัวคิดทั้งหมดนะคะอาจจะมีคนนู้นคนนี้ช่วยกันออกหัวคิดอะไรประมาณนี้ แต่นะคะ ถ้ามันมีคนร่วมมือกันไม่ใช่เพียงแค่คุณกับสามีคุณ หรือไม่ใช่แค่คุณกับภรรยาของคุณ มีคนอื่นเข้ามาร่วมมือด้วยนะคะ ก็ถือว่าให้ฟังความคิดเห็นของบุคคลที่สามด้วยเช่นกันนะคะ มันจะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นในเกณฑ์ของการลงทุนนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นการลงทุนที่มีบุคคลที่สามอาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้ หรือจะเป็นเพื่อนของใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนหรือเป็นตัวกลางคอยไกล่เกลี่ยความคิดหรือทัศนคติของแต่ละฝ่ายเนี่ย ผลงานตรงนี้มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์ที่จะได้ฉลองชัยชนะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ในเดือนเมษายนนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นเดือนที่คุณและคู่ของคุณคาดหวังถึงความสำเร็จ คาดหวังถึงกิจการหรือการทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ แต่ถ้ามีหุ้นส่วนมีใครเข้ามาเป็น เป็นตัวกลางหรือเป็นตัวคอยประสานให้ก็จะทำให้ลดความขัดแย้ง แรงปะทะที่มีระหว่างคุณกับคนรักได้อย่างดี และมันจะส่งผลทำให้เกิดความสอดคล้องกลมกลืนและเกิดการความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีมีนนะ มาดูสิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ สามดาบ สี่ดาบ สิบไม้เท้า โอ้โห และ <laughs> ห้าถ้วยค่ะนะคะ โอ้โห มันเป็นพลังงานที่เหนื่อยที่หนักจริงๆนะ เออ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีนในสถานะนี้นะคะ มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณเหนื่อยที่คุณหนัก คุณรู้สึกต่อสู้กับมันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ และความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้มันดูแล้วมันนิ่งเฉยต่อกันนะคะ มันเพิกเฉย มันดูไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะคะ มีเหตุทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือขัดอกขัดใจกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณถูก เหมือนถูกเอาเปรียบ ความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว เพราะว่าเป็นคุณที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคุณที่แบกรับเอาความรู้สึกเหนื่อยหนักนี้ไว้เพียงลำพัง จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ที่มันมีปัญหามาเนิ่นนานแล้วนะคะ เนี่ยเป็นความรู้สึกหรือเป็นพลังงานของคุณที่โชว์ออกมา ให้อาจารย์แพทเห็น ดูซิของเขาเป็นเช่นไร Queen of Wands ค่ะ สี่ถ้วย แปดดาบ เจ็ดไม้เท้า The Lover ตัวเขาเองเนี่ยนะ มันเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่า เรื่องเยอะก็เป็นได้ ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ชอบมองว่าสิ่งอื่น คนอื่น หรือคู่อื่นดีกว่า ดีกว่า คนที่เขาคบคนที่เขาคุยในปัจจุบันเสมอ เขามักไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะคะ แล้วบางทีก็ คิดเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองก็ ถูก ตัวเองไม่เคยผิดเลย ตัวเองเป็นคนที่รับภาระหนักในความสัมพันธ์ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ดูจากพลังงานแล้วทางของคุณจะแย่กว่าเยอะเลยนะคะ จนคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะนิ่งเฉยต่อกันเลยก็ได้ แล้วในพีเรียดเนี้ยดูเหมือนว่าเขาก็อาจจะไม่ได้คุยกับคุณเพียงแค่คนเดียวแล้วนะอืมเหมือนกับว่าเขาเปิดใจคุยกับคนอื่นคู่ขนานไปด้วย เพราะเขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้เติบโตสักเท่าไหร่ สิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณมอบให้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขายังไม่ได้ต้องการอย่างเต็มที่ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากได้อะไรที่มันพรีเมียมมากกว่านี้ อยากได้อะไรที่มันดีมากกว่านี้ เขาก็เลยอาจจะเปิดโอกาสหรือคุยกับคนอื่นคู่ขนานกับคุณไปด้วย มันก็เลยทำให้คุณคุณชาวราศีมีนรู้สึกได้คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะนิ่งเฉยละ เพราะเขาเริ่มทำอะไรที่มันไม่ตอบสนองความรู้สึกของคุณเท่าที่ควร มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ซิว่ามันจะเป็นเช่นไร Six of Pentacles ค่ะ Five of Swords Four of Pentacles Queen of Swords และ Ace of Swords ในขณะที่คนหนึ่งอยากจะตัดนะ อีกคนหนึ่งจะเหยียบเรือสองแคมไว้ ยังไม่ตัด แต่ว่ากักกักไว้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตความสัมพันธ์เติบโตไปเท่าที่ควร เหมือนกักไว้อย่างนั้นเพื่อรอดูว่าพลังงานใหม่ๆที่เขาคบอยู่หรือคั่วอยู่เนี่ย มันจะส่งผลดีกับตัวเขาไหม ถ้ามันไปได้สวยไปได้ดีเขาก็ค่อยที่จะมาตัดทอนคุณออกไปทีหลัง แต่ถ้ามันไม่ดีก็ก็จะสามารถที่จะแบบว่า ตัดพลังงานใหม่นั้นออกไป แล้วก็ยังคงความสัมพันธ์กับคุณไว้ แล้วค่อยมารื้อฟื้นทีหลังเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เขาจะทำแบบลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น เหมือนกับว่าไม่ได้ทำให้เติบโตนะ แต่ก็ยังคงเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ แม้ว่าคุณคุณชาวราศีมีนใจอยากจะตัดแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากให้คุณตัด คุณอย่าหลงเชื่อในคำพูดหรือว่าลมปากของเขาบ่อยๆนะคะ เพราะคนคนนี้นะน่าจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยจริงใจ สักเท่าไหร่ และในความสัมพันธ์นี้มันก็จะอึดอัดจนเจียนเจียนที่จะขาดแล้วหลายต่อหลายครั้ง เป็นความสัมพันธ์ที่ เคลือบไปด้วย คำพูดสวยหรู แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ทำได้จริงในความเป็นจริงนะคะให้คุณกลับมาอยู่นิ่งๆกับตัวเองหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับความรักที่เขาเรียกว่าเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข นั่นน่ะ มันถึงจะดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคุณเจอปัญหาตรงนี้มาเนิ่นนานแล้วนะคะ ถามว่าปัญหาตรงนี้มันจะกบจบลงได้เมื่อไหร่ นึกถึงช่วงเวลาของวันเกิดคุณเลย หลังวันเกิดคุณไปแล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย ทุกอย่างคุณจะเริ่มที่จะตัดใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันอาจจะลักๆเลิกๆลักๆเลิกๆหรือมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณยังไม่เจอใครที่แบบว่าดีเด่นเท่ากับคนที่อยู่ในปัจจุบัน คุณก็เลยมีความรู้สึกความรู้สึกที่มันไปไปกลับๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะ เลยวันเกิดของคุณไปแล้วนะคะทุกอย่างคุณจะเริ่มคิดได้และจะตัดสินใจได้เอง ตัดสินใจได้ทีนี้คือตัดสินใจในการตัดขาดนะ แล้วก็ไปต่อกับชีวิตแบบสดๆ โดยที่ไม่มีใคร ไม่ใช่ว่า พอถึงเดือนเกิดแล้วคุณจะคิดได้ว่าไปยังคบคงคบต่อ พอคบต่อแล้วพลังงานมันก็จะเป็นพลังงานที่เขาเอาเปรียบคุณน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีก็คือต้องหยุดนิ่ง หลังจากที่คุณเคลียร์พลังงานตรงนี้ เคลียร์คนคนนี้ไปหยุดนิ่งค่ะ หยุดนิ่งอย่าเพิ่งไปเรียกร้อง อย่าเพิ่งดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะว่ามันจะเจอกับ คนที่ไม่จริงใจ คนที่จะแบบเขาเรียกว่าพูดได้แต่ทำไม่ได้ อ่านะคะคำพูดดูสวยหรูแต่ในความเป็นจริงปฏิบัติไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเลยเดือนเกิดไปแล้วทุกอย่างจะเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับคุณคุณชาวราศีมีนนะคะ จะก้าวข้ามผ่านพ้นกับปัญหาและอุปสรรคที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันนี้ไปจนได้นั่นเองค่ะ ขอให้คุณถนอมใจถนอมกายไว้เจอคนที่ใช่ดีกว่าที่จะคุยกับคนที่ ไม่ใช่ เพื่อประวิงเวลาต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว ชาวราศีมีนมาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ Queen of Wands Two of Swords The Tower และ Ace of Pentacles ในช่วงเดือนนี้นะ เดือนเมษายนเนี่ยเป็นเป็นเดือนที่คุณคุณชาวราศีมีนในสถานะคนโสดเนี่ย คุณจะดูมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างมากนะคะ คุณจะโฟกัสไปที่ในเรื่องราวของการงานนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ คุณอาจจะเคยผ่านความรู้สึกที่มันผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำอีกจากเรื่องราวของความรักจากคนที่เข้ามาคอนแทคกับคุณแล้วมันไม่เป็นไปดังหวัง หลายต่อหลายครั้งจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าท้อใจและไม่อยากที่จะ ไม่อยากที่จะเริ่มต้นคุยอะไรกับใครละ เพราะมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุยไปมันก็ไม่ work สุดท้ายมันก็หายเงียบไป แล้วก็ทำให้คุณเสียความรู้สึก คุณก็เลยไปโฟกัสกับเรื่องของการหาเงินหาทอง คุณจะทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้น งานอะไรที่เกี่ยวพันกับทักษะอาชีพหรือความสามารถพิเศษจะโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีมีนในสถานะของคนโสดนะคะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ มีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ สิบดาบค่ะ ไพ่เดอะมูนเข้ามาอีก The Emperor ค่ะ หนึ่งดาบ และสุดท้าย โอ้ Hierophant หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคุณนะ คุณจะได้เจอกับคนต่างชาตินะคะ เจอกับคนต่างชาติ เจอกับคนไกล เจอกับคนที่เขาเรียกว่ามีศักยภาพอะไรที่เหนือกว่า แต่เขาคนนี้อาจจะผ่านการมีคู่มาแล้ว มีความรู้สึกเจ็บปวดมาแล้ว อะไรประมาณนี้ และเขาต้องการที่จะหยุดที่ใครสักคนหนึ่งที่จะอยู่แบบนิ่งๆไปได้ตลอดรอดฝั่ง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอกับคนที่เขาเรียกเป็นคนไกลนะคะ ซึ่งอาจจะเจอจากใคร อาจจะเจอการที่ มีเพื่อนแนะนำบอกกล่าวให้รู้จักกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะเจอกับทางสื่อออนไลน์ก็เป็นได้นะคะ พลังงานมันโชว์มาว่ามันมีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามา แต่ทีนี้ว่าการที่คนเข้ามาก็ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเติบโตได้ดีหรือเปล่า ต้องมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ก่อน Princess of Pentacles Strength Prince of Swords The Magician และ Prince of Cups Princess of Cups ถ้าถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเติบโตได้ดีไหม มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ เพราะไพ่เด็กขึ้นมาสามใบ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ คุณอาจจะได้เจอกันคอนแทคกัน แล้วบางทีมันอาจจะเงียบหายไป แต่ว่ามันจะวนเวียนกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะนะคะ ซึ่งการเริ่มต้นนี่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นแบบที่ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานอย่างชัดเจนนัก คือเขาอาจจะไม่ได้ โฟกัสไปที่เรื่องของการมีคู่อย่างจริงจังแต่เหมือนกับได้เจอเจอกันได้รู้จักกันผูกสัมพันธ์กันได้เจอหน้าเจอตากันหรือว่าได้รู้ถึงการมีตัวตนของกันและกันแต่หลังจากนั้นแล้วมันอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานมาเป็นตัวเบียดบังทำให้เขาหายออกไปจากคุณสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปโฟกัสกับเรื่องงานเพราะน่าจะมีการงานที่วุ่นวายเข้ามาไม่ทางคุณก็ทางฝั่งของคนที่เข้ามานั่นแหละแต่แล้วมันจะก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ connect กันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่การ connect กันกลับเข้ามาครั้งใหม่นี่สิมันจะมีเรื่องราวของความสุขมันจะมีความรู้สึกที่ดี ต่อกันอีกครั้งหนึ่งคุณก็จะได้เริ่มที่จะแบบว่าเปิดใจได้มากขึ้นกับการเจอกันในหนที่สองนะคะโอ้เขาคนนี้จะเป็นคนที่นำพาเอาความสุขของขวัญนะคะสิ่งอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันคาอยู่ในใจนะคะมันอาจจะได้รับการคลี่คลายนะคะเนี่ยได้รับการเยียวยาได้รับการรักษาทั้งแผลเป็นในใจคุณแล้วก็แผลเป็นในใจของเขานะคะมันเหมือนเป็นการ reunion กลับมาอีกครั้งหนึ่งของมิตรภาพเก่าๆอืมนะคะซึ่งมันจะมีความลุ่มหลงอยู่ในนั้นและมีความรู้สึกที่มันเข้ากันได้หรือมีความรู้สึกที่มันหลงไหลมี passion ที่ค่อนข้างเยอะนะคะจากการที่เจอเจอกันอีกครั้งเป็นครั้งที่สองเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้คุณได้เจอเจอกันได้ contact กัน นะคะแต่ก็มันเป็นเกณฑ์ที่ได้เจอได้เจอกันแล้วถ้าเขาห่างหายไปเงียบหายไปก็คือตาม step ของเขานะคะปล่อยเขาออกไปค่ะไม่จำเป็นต้องไปไล่ตามนะอยู่แบบนิ่งๆสวยๆ แล้ววันใดวันหนึ่งเขาจะกลับมาไพ่มันบ่งชี้ว่าเขาหายไปหายไปแก้ไขปัญหาหายไปเยียวยารักษาแผลใจของตัวเองและเขาจะกลับมาใหม่พร้อมกับนำสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณและการกลับมาอีกหนของเขานี่แหละมันจะมีทั้ง passion มีทั้งความหลงไหลมีทั้งความรู้สึกที่มันลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในเนี้ยนะคะซึ่งมันก็จะทำให้คุณมีความสุขไม่น้อยเลยกับ passion ตรงนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้เจอเขาเรียกว่าคู่แห่งอ่าคู่คู่แห่งโชคชะตา จะเรียกว่าคู่แห่งวิบากกรรมก็ไม่เชิงทีเดียวเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่แต่เป็นคู่แห่งโชคชะตาแล้วกันได้วนเวียนมาให้เจอเจอกันแล้วโชคชะตานั้นก็ แยกคุณสองคนให้ห่างกันแล้วมันจะกลับมา reconnect กันอีกครั้งและการ reconnect กันอีกครั้งนั่นแหละมันจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ความรักครั้งนี้เต็มไปด้วย passion ความลุ่มหลงหรือเสน่หาที่มีต่อกันแบบแยกจากกันได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียวค่ะโอเคจบแล้วสำหรับคนโสดในเดือนเมษายนนี้นะคะฝากกด subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาลงให้เป็นประจำและสำหรับใครที่อยากจะ ได้หินมงคลตามปีนักษัตริย์นะคะ ที่อาจารย์แพทมองเอ่อโชว์ให้ดูอยู่ข้างหน้านี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปตรง description ค่ะ จะมีเพจหินมงคลของอาจารย์แพท Angel Stone หินพิทักษ์ดวงเป็นลิงก์นะคะ ติดเอาไว้สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้ แต่สำหรับใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่อาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description อีกเช่นกันเข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย